โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน Boost FPS Valorant นะครับผมฉบับ 2025 นะครับ ในปีนี้ที่เพิ่งอัปเดต Unreal Engine มาใหม่นะครับผม ก็ ก่อนอื่นนะครับผม ก็จะมา setting ที่ตัว Windows กันก่อนนะครับ ก่อนจะไป setting ที่เกม ส่วนมากเนี่ยจะเป็น setting ใน Windows หมดเลยนะครับ อ่ะ อย่างแรก ไปที่ setting ครับผม ไปที่ setting นะครับ ไปที่ตรง gaming ตัวนี้ Game Bar นี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ปิดนะครับ ให้แนะนำให้ปิดไว้นะครับ อย่าไปเปิดมัน Capture ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมัน game mode นี้จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows 11 แนะนำให้เปิดไว้ครับ กราฟิกตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ Optimize for Windows Game นะ ตอนนี้แนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับ ผมก็เปิดอยู่เหมือนกัน Advanced Graphic Setting นะครับ ตัวนี้ให้แนะนำให้ปิดไว้ นะครับ มันจะช่วยให้ คืออันเนี้ยมันจะไปใช้ GPU นะครับ Scaling ตัวนี้ นะ ก็ปิดไปเลย ก็คือมันจะไปใช้การ์ดจอ ก็เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าหากทุกคนที่ยังไม่มี Valorant ตอนนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก็ไปเพิ่มมานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูใหม่ เกิดไปที่อาจจะเพิ่ม Valorant นะครับ ให้บังคับให้ใช้การ์ดจอนะครับผม ก็กดไปที่ Desktop App ตอนนี้ ไปหาโฟลเดอร์ Valorant นะครับ ก็คือ Riot ไปที่ Riot Game นะครับ แล้วก็ไปที่ Valorant นะครับ Live Shooter Game ครับ แล้วก็ Widget ตัวนี้ Win 64 เลือกเป็น Valorant Win 64 นี่นะครับตัวนี้ แล้วก็กด Add ไป นะครับ มันจะอยู่ช่วงด้านล่างนะครับ นี่ กดเข้าไปครับ ถ้าทุกคนใช้การ์ดจออะไรให้เลือกเป็น High Performance ไปเลยนะครับผม เพราะว่า มันจะได้ทำงานกับการ์ดจอนะครับ แล้วก็จะทำงานได้ดีกว่า ด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไปที่ Service ครับผม Service ตัวนี้ มาที่ Service นะครับ เลื่อนหา Sermain ตัว S นะครับ เดี๋ยวนะ ของ Windows 11 น่าจะมีนะ ผมคิดว่า Windows 11 Windows 10 มีหมดนะครับ ตัวนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ SYS Sermain ตัวนี้ ถ้าใครที่เป็น Automatic อยู่หรือ Manual อยู่นะ ให้เปลี่ยนเป็น Disable นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็หา Windows Search นะครับ Windows Search เนี่ย ถ้าใครที่เป็น Automatic หรือ Manual อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Disable นะครับผม แล้วก็ Windows Time ตัวนี้นะครับ ผมก็ Disable นะครับ ปิดไว้ Windows Update ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Manual นะครับ ตัวนี้ Windows Update Manual Xbox Game Bar นะครับ อันนี้ผมอธิบายก่อนนะครับ ก็คือ Xbox Game Bar เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้เล่น Minecraft นะครับ หรือว่าเล่นเกมใน Xbox เนี่ย แนะนำว่าให้ปิดไปเลยนะครับ Xbox เนี่ย ตัวนี้ 3 4 เนี่ย 4 ตัวเนี่ยครับ แนะนำให้ปิดหมดเลย disable ให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ใน Service โอเค ต่อไปนะครับ เป็นที่ไปที่ Control Panel ครับ มาตัวนี้นะครับผม ไปที่ถ้าทุกคนที่อยู่ create อันเนี้ยตัวเนี้ยอยู่นะครับ ให้เลือกไป view by ตัว link ตัวนี้นะครับ ไอคอนตัวนี้ไปที่ power option นะครับผม โอเคครับ ถ้าของทุกคนเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะไม่แบบนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนสร้าง create power plan ตัวนี้นะครับผม เลือกเป็น high performance นะครับ ตั้งชื่อได้เลยครับ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร อย่างเช่นผมจะตั้งว่า boost PC นะครับ โอเค ประมาณนี้ เวลานี้ทุกคนจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลย นี่ครับ จะได้ตัวนี้มานะครับผม กด change setting ตัวนี้นะครับ กด change advanced power setting นะครับ ตัวนี้เข้าไป เลื่อนลงมาหาตรง process ตัวเนี้ย ถ้าของ PC นะครับ มันจะมีแค่แท็บเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นของโน้ตบุ๊กจะมีแค่ 2 แท็บนะครับ แนะนำว่าไอ้2ตัวเนี้ย ให้ปรับเป็น 0% หมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูในอันเก่าของผม อันนี้นะครับ hard disk ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น never นะครับ ก็คือ 0 0 นะครับ ใส่เลข 0 นะครับ มันจะขึ้น never ให้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าผมสอนไว้ลอง replay กลับไปดูได้นะครับ นี่ อันนี้ด้วย processor power manager management นะครับ ตัวนี้ on battery เนี่ย ให้ปรับเป็น0ไปเลยครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าใครนี่ไม่ทันนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิป แบบกอกลับไปดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะใช้อันเก่า โอเคครับ ประมาณนี้แล้วก็ไปที่ Valorant นะครับผม ไปที่ Valorant วันนี้ Valorant มันเพิ่งอัปเดต Unreal Engine ใหม่มานะครับ มันเลยทำให้เกมค้างนะครับผม ผมก็เป็นด้วยส่วนหนึ่ง ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมก็เป็น ไปที่ Valorant Win 64 ตัวนี้ครับ คลิกขวาครับ Property ไปดูที่ Compatibility ตัวนี้นะครับ Disable Full Screen นะครับ ถ้าของใครที่ยังไม่ติ๊กอยู่ให้ติ๊กเลยครับ แล้วก็ไปที่ Change High DPI ตัวนี้ ให้ High DPI Scaling Override ตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วย ให้ของทุกคนจะไม่ติ๊กไว้แบบนี้นะครับ แต่ให้ทุกคนติ๊กไว้นะครับ กดโอเคแล้วกด Apply ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผมไปที่ NVIDIA Setting ได้ทุกคนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวนะครับผม ดู ขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมอะ เซตไว้หมดแล้ว โอเค มานี่เดี๋ยวมาดู การ์ดจอกันนะครับว่า setting ยังไงนะครับใน Control Panel นะครับ NVIDIA Control Panel นะครับผม Adjust Image Setting with Preview ตัวนี้นะครับ ให้เลือกถ้าของทุกคนที่เป็นแบบสมมุติว่า มันแบบ มาแบบเนี้ย สมมุติว่ามันมาแบบ Quality แบบนี้เลยนะครับผม ให้ทุกคน เลื่อนลงมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Apply ด้วยนะครับผม ไปที่ Manager 3D Setting นะครับ ดูเรียงได้เลยครับ ดูได้เลย ของแต่ละคนนะครับ จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ซีรีส์การ์ดจอนะครับผม ของผมจะเป็น 1050 Ti นะครับ ก็ปรับตามนี้ได้เลย ประมาณนี้ Low latency นี่โปรดแบบเปิดไว้เลยนะครับ อย่า off ไว้ เพราะว่าเวลาเล่น Valo นะครับ เราต้องการ latency ที่น้อยๆนะครับ เพื่อจะได้ให้เรายิงไวขึ้นนะครับผม มาที่ OpenGL ตัวนี้นะครับ Render Scaling Rendering ตัว GPU นะครับ ให้เลือกเป็น NVIDIA นะครับผม ตัวนี้ของการ์ดจอของเรา แล้วก็ Power Management ตัวนี้ครับ ให้เลือกเป็น Prefer Maximum Performance นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวนะ Prefer ตัวนี้ครับผม แล้วก็ Texture Filter ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น อนุญาตไว้นะครับ คือ Allow ตัวนี้ Text to Filter ให้เลือกเป็น High Performance ประมาณนี้ครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ กด Apply ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าอยาก boost โหดกว่านี้นะครับผม ก็สามารถจอยเข้ามาในดิสผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ ดิสผมนะครับ ตอนนี้นะครับ มี บูต เครื่องนะครับ ผมรับบูตเครื่องนะครับผม ตอนนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมนี้นะครับผม นี่ก็คือมันจะ boost Windows นะครับ ให้ Windows เนี่ย ดีขึ้นนะครับ ของบางคนนะครับ ที่ผม boost ไปให้นะครับ ถึงขั้นที่ FPS เนี่ยพุ่งเลยนะครับ ก็คือแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ สามารถที่จะให้มาให้ผมแก้ปัญหาเรื่อง frame drop ได้นะครับ ก็คือเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ผมจะแปะลิงก์ดิสไว้ให้นะครับผม นี่เลย ดิสผมจะประมาณนี้ครับผม คือ UI สวยมากนะครับ สามารถเข้ามาดูหน้างานได้อย่างเช่นเมนูร้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาอ่านด้านบนได้เลย นะครับ ที่เมนู store แชทอะไรนี้นะครับ เครดิตก็มีนะครับหรือว่าจะสามารถไปดูที่หน้า Facebook ก็ได้นะครับผม รีวิวในดิสก็มีนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนที่ถ้าหากทุกคนเข้ามาให้ผมแก้ใช่ไหมครับ กด ticket เข้ามานะครับ แล้วก็ มาดาวน์โหลด AnyDesk ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ผมควบคุมเครื่องได้นะครับผม ก็คือจะให้ผมกดคลิกได้เลยโดยที่ทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผม ดิสผมนะครับ ตอนนี้ยังมีของแจกฟรีอยู่นะครับ อย่างเช่นยิงเบอร์ฟรีแพ็คอีเมล 39 หรือว่าเอ้ย49 ลบลายน้ำ Windows 11 คือมีหมดเลยนะครับ Guild Tag อะไรเนี้ยมีฟรีหมดเลย แล้วก็ยศนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมขายเพียงแค่ 59 บาทนะครับ ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนเดือนนี้นะครับผม 59 บาท ก็จะมีของเยอะมากก็อย่างเช่นแหล่งปั๊มแบบดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย ขออนุญาตไหนๆก็ขออนุญาตแล้วขออนุญาตรีวิวเลย นี่ คือมีเยอะมาก boost เกม FiveM มีหมดนะครับผม แพ็คเว็บไซต์แพ็คสูตรนะครับ มีสูตรด้วยนะครับเนี่ย มีสูตรตัวเกมบาบาบาคือสามารถเข้ามาดูได้ก่อนเลยนะครับผมก็คือสามารถเข้ามาดูได้สำหรับใครนะครับที่สนใจเข้ามาจะให้ผม boost เครื่องให้นะครับ หรือว่าแก้ frame drop NVIDIA อัดคลิปไม่ได้นะครับ หรือว่ายังไงก็ตามนะครับ เข้ามากด ticket มาถามได้เลยครับ ถ้าบางอันที่ไม่ยากนะครับ ผมอาจจะไม่คิดเงินเลย แต่ถ้าว่าสมมติว่าอันไหนที่แบบผมคิดว่าเออมันยากนิดหน่อย ผมจะคิดเงินสักไม่เกิน 50 ไม่เกิน100แน่นอนครับ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ หรือว่า boost อะไรจะ boost แบบสงสัยอะไรนะครับ ก็คือสามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้ามาในดิสก็ได้นะครับผม ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน Valorant เนี่ย ผมอะในเกมผมปรับ low หมดเลยนะครับ ก็คือปรับ low หมดเลยExotic ผมปรับเป็นคูณ4 Bloom ไม่เปิดนะครับ คือปิดหมดเลย low หมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้บอกไว้ก่อนเผื่อทุกคนลืมเผื่อพวกคนไม่รู้นะครับ ก็โอเคครับ ไปแล้วครับทุกคน see you ครับผมฝันดีครับ